สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera นะเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับรองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น PC Android หรือว่า iOS นะครับผมนะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะวิธีโหลดวิธีติดตั้งก็มีในช่องผมแล้วนะครับผมนะอยู่ใต้คลิปวิดีโอผมเลยนะโอเควันนี้ก็ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผมนะคลิปเปิดกาชานะครับผมนะสุ่มกาชาผมไม่แน่ใจว่าผมเปิดไปกี่ EP แล้วไม่15ก็16นี่แหละนะ EP เนี่ยนะ โอเคมา จากปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้ตัวละครที่ชื่อพวก Keroro AD Keroro DC อะไรพวกนี้เป็นคนเปิดใช่ไหมแต่เวลาผมเปิดเนี่ยทุกๆคนจะรู้กันหมดเลยนะว่าเอ้ยผมได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอผมทำคลิปวิดีโอไปเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีใครมาดูเลยนะผมก็เลยจะ แอบเปิดคราวหลังผมจะเปิดเนี่ยแต่จะอยู่ใน ID เดียวกันนะคือชื่อตัวละครเนี่ยคืออยู่ใน ID ผมนี่แหละเดี๋ยวผมเปิดเสร็จเดี๋ยวผมก็ลบตัวละครนะโอเคผมก็สมัครตัวละครมาใหม่นะครับผมนะชื่อChinese Day นะ 2022 นะครับผมนะก็เข้าธีมกิจกรรมเมื่อ อัปเดตเมื่อวานนี้นะครับผมนะมาโอเคเดี๋ยวจะเริ่มจากการ เปิดไข่กันก่อนเลยนะ เดี๋ยวแต้มสะสมเนี่ย ผมเติมเป็นแบบโอนนะครับผมนะก็จะได้โบนัสเพิ่มมา อีก 10% นะครับผมนะพวก CC พวกแต้มอะไรพวกเนี้ยนะโอเคเศษที่เหลือก็เอาไปซื้อกำซื้ออะไรเพราะว่ามัน แลกตั๋วไม่ได้ ก็ถ้ามันเป็นเศษหรือจะสะสมเอาไว้ให้มันครบอีก 5,000 ก็แล้วแต่นะครับผมนะแต่ผมขี้เกียจรอก็เอาไปซื้อกงซื้อกำไป ผมดึงไม่ได้เพราะว่าเงินไม่มีใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมทำการ ดึงเงินก่อน โอเค มาครับผมนะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไข่เนี่ย พวกรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บกันก่อนนะว่ามันมีอะไร บ้างนะครับผม โอเคมาดู donation นะครับผมนะ สัปดาห์นี้ก็ ของในไข่เนี่ยทุกๆการเติม500บาทเราจะได้ไข่2ใบนะซึ่งผมเติมไป 3,000 ได้มา12ใบนะครับผมนะก็ของในไข่เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมมีทั้ง คอสประดับขวาเก่านะแล้วก็เป็นคอสกระเป๋าส่วนมัฟนะแล้วก็เป็นคอสวาส่วนปีกส่วนมัฟเหมือนกันนะครับผมนะก็1%หมดเลยแล้วก็ HD Ori Elu เนี่ยหน้าเว็บอาจจะเขียน5แต่เวลาเราสุ่มได้เนี่ยมันเขียนว่า 1% เพราะว่าผมเคยสุ่มได้ HD Ori แล้วมัน5ไอ้มัน 1% ไม่ใช่5นะอันนี้เดี๋ยวต้องให้ทางพี่เขาแก้ไขหรือเปล่า โอเคมาดูไฮไลท์ของเราก็จะเป็นตั๋วกาชานะครับผมนะในตั๋วเนี่ย ทุกๆการเติม500บาทจะได้แต้มสะสม 5,000 แต้มสะสมนะหรือถ้าเติมแบบโอนก็จะได้ 5,500 แต้มสะสมนะก็สามารถเอามาแลกได้ 5,000 แต้มแลกได้1ใบนะผมเติมไป 3,000 นะก็ มี6มีเท่าไหร่มี 30,000 แต้มก็แลกได้6ใบนะครับผม โอเคของในตัวกาชาสัปดาห์นี้ก็จะมี costume Ghost Effect ใช่ไหมเอฟเฟกต์ป่ะ แล้วก็ costume Divine Wing ก็จะเป็นปีกวาใหม่ปีกดูดเลือดดูด mana ของใหม่นะโอเคก็ มีคอร์สอาวุธแอดนะครับผมนะใส่ได้แค่อาชีพแอดนะครับผมนะใส่ส่วนอาวุธนะแล้วก็เป็น special 7แล้วก็ สีฟ้าสีครามนะ Ocean Blue Color Name นะครับผมแล้วก็ CC 150 ที่ได้กันบ่อยๆนะของในไข่ก็จะเรามาสุ่มของในไข่กันก่อนเลยนะครับผมนะ มา ผมไม่เคยได้ HD Elu เลยนะครับผมนะ เคยได้อะไรบ้างนะผมเคยได้แค่ HD Ori มั้งที่เหลือก็จะเป็นพวกผมก็จำไม่ค่อยได้แต่ผมไม่เคยได้ HD Elu เลยนะ ไป ส่วนใหญ่ได้จากปั๊มนี่แหละ2 3ได้กัม4 5 6ถ้าได้ของนี้น่าจะประกาศเป็นชื่อปะ ที่เขาได้กันเนี่ย ผมไม่รู้เขาเปิดกันเยอะหรือเปล่านะ โอเคผมไม่มีเลย12ใบนี่ผมไม่ออกเลยนะ ใบหนึ่งถ้าขายก็ประมาณหลายแสนอยู่นะ 5-6 แสนเลยปะผมก็ไม่แน่ใจนะ โอเค12ใบผมได้ ปั๊มทั้งนั้นเลยนะบู900กัม7อันนะครับผมแต่กัมได้ใช้นะครับผมปั๊มก็ได้ใช้แหละแต่ปั๊มเดี๋ยวผมจะเอาไปแจกเพราะว่าผมมีเยอะแล้ว แล้วก็เป็นสมุด เลเวลนะ ดวงไอไข่อาจจะไม่มานะครับผมนะเดี๋ยวผมไป จัดกาชากันเลยแล้วกันนะ มามี6ใบนะครับผมนะผมดึงมาแล้วปะจำไม่ได้ผมดึงตัวมาแล้ว6ใบ โอเคมาหน่อยนะสัปดาห์ที่แล้วผมได้ CC ล้วนเลยนะ จริงๆนะคือสัปดาห์ที่แล้วผม CC ล้วนเลยทุกคน ถามว่าอยากได้อะไรในนี้เหรอ ก็คงอยากจะได้ ไม่ปีกวาก็ไอ้คอร์สเอฟเฟกอะไรนั่นแหละ แต่คอร์สอาวุธผมไม่อยากได้เท่าไหร่นี่ไง <laughs> โอเคผมว่าตอนนี้ผมอัดคลิปตอนเที่ยงครึ่งนะครับผมนะวันนี้น่าจะเป็นวันที่ทุกคนหยุดแหละเพราะนี้เป็นวันอาทิตย์นะ แต่เขาเห็นชื่อผมเขาน่าจะไม่รู้หรอกว่าเป็นผมอ่ะ เขาน่าจะไม่รู้หรอกว่าเป็นผมอ่ะเพราะว่าผมใช้ชื่อใหม่ ผมใช้ชื่อใหม่ในการสุ่ม โอเค ได้50 ซีซีนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ต่ำสุดในกาชาเลยนะเปอร์เซ็นต์มันน่าจะเยอะสุดแหละแต่เดี๋ยวมันต้องมี6ครั้งเลยนะ6ครั้งมันต้องมีแหละอะไรที่แบบว่า เนี่ยมันต้องมี โอ้โห มันต้องมีไม่รู้ด้วยเขาไม่รู้ด้วยนะว่าชื่อผมอ่ะ โอ้ นี่แหละมันต้องมี ดิครับ ผมไม่ได้ stream ด้วยนะ ไม่มีใครรู้มีใครได้อะไรอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบฟาร์มเก็บนะไปสุ่มกล่อง happy นะ แต่เอาเรื่องกาชาก่อนสัปดาห์นี้โหมีคนได้ของ rare เยอะมากเนี่ย ได้ทั้งหมวกคนต่ายได้ทั้งปากโดนัทนะกิจกรรมนะที่ผมอัปเดตไปเมื่อวานเมื่อคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ก็ไปดูกันว่ากิจกรรมเล่นยังไงนะครับผมนะ โอ้แต่คือตอนนี้อุ่นใจแล้วว่า คือมาเลยอะ คือใบที่2มาเลยทุกคน ก็ใส่ปีกวาสุ่มไปเลยดิน้องๆ โอ้โห โฮ้ย คลิปวิดีโอนี้มานะ เปิดเที่ยงเลยนะ เอาเลยอ่ะ โอ้โหไม่เป็นไรไม่โกรธเลย คือมันจะออก50อีกสัก 4-5 ครั้งอ่ะ คือไม่โกรธแหละ คือตอนนี้เปิดด้วยรอยยิ้มละ โอ้โหของจริง คุ้มแล้วสัปดาห์นี้คุ้มแล้วนะใครที่ดูคลิปวิดีโอผมแล้วนะ ก็อาจจะเป็นกำลังใจให้นะ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนลอง ลงทุนนะเติมการเติมก็มีผลดีกับเราด้วยนะแล้วก็มีเราก็มีการได้ลุ้นแล้วก็มี ได้100 cc มีผลดีต่อเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์จะได้ไปต่อได้นะเหมือนเราสนับสนุนเซิร์ฟแล้วก็ ไม่เชิงให้เซิร์ฟซะทีเดียวเราก็มีของใช้ได้สุ่มได้ของ rare มาเนี่ยเราคุ้มด้วย ไม่ใช่ว่าเราให้เซิร์ฟอย่างเดียวด้วยเราคุ้มด้วยนะ โอเค ใครมาทำอะไรอะฟาดหน้าแม่งเขารู้ว่าเป็นผมอะ เขาไม่รู้จักผมหรอกมั้ง ก็มาดิวะ เขาไม่รู้จักผมหรอก เขาไม่รู้เราผมเป็นใครอะ เขาไปแล้วมา CC 50นี่มาเยอะเลยนะมากี่ทีแล้วอะมา4ทีปะปีกทีหนึ่งแล้วก็ CC 101ทีเนาะ แต่ถ้าดวงมันมา อะไรก็ฉุดไม่อยู่ครับ แต่ผมได้แล้วโอเค102อันนะ สรุปเลยละกันได้ปีกวาใหม่มัน1อันนะซึ่งโอ้โหคือดีมากๆนะครับผมนะใครมาเกาะแกะวะเนี่ย <laughs> หมดแล้วน้องๆโอเคได้ CC มาทั้งหมด โอ้ยผมได้มา3เหรออ๋อผมได้ CC 100มา2ครั้งได้50มา3ครั้งแล้วก็ได้ปีกวามา1ครั้งนะครับผมนะก็ เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะโอเคก็ฝากกดถูกใจนะกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะคลิปวิดีโอหน้าก็น่าจะ ไปเล่นพีระมิดนะครับผมนะเพราะผมได้ขาย CC มาแล้วมีเงินทุน พอประมาณแล้วคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวเจอกันในกิจกรรม พีระมิดแล้วกันนะครับผมนะฝากกดถูกใจนะกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมขอบคุณทุกคนที่ยังรับชมกันอยู่ครับขอบคุณครับ